ชีวิตใครใครก็รักชีวิตใครใครก็หวงทุกชีวิตเกิดมาล้วนหวงแหนชีวิตของตนไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นสัตว์ต่างก็รักตัวกกัวาตายด้วยกันทั้งนั้นเราเองก็รักตัวกลัวาตายเหมือนๆกันเพราะเหตุนี้เราจึงเหน็ดเหนื่อยดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของชีวิตในชีวิตอันแสนสั้นนี้ แม้ว่าเราจะไม่สามารถเป็นผู้ให้ได้ก็ขอให้เราจงอย่าเบียดเบียนชีวิตของใครจงคิดไว้เสมอว่าทุกชีวิตเกิดมาบนโลกใบนี้ล้วนเป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตายด้วยกันทั้งนั้นมองให้เห็นคุณค่าของชีวิตผู้อื่นแล้วเราจะเห็นคุณค่าของชีวิตตัวเราเองเมตตาธรรม